มีลูกค้าค่ะคาดหวังว่าออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ทานโปรตีนแล้วแต่ว่าค่าไขมันที่เขาไปวัดในยิมอะค่ะมันไม่ลดลง มันเกิดจากอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ต้องบอกก่อนนะครับว่าโปรตีนเนี่ย เป็นในเรื่องโภชนาการแล้วเนี่ยเขามีการสอนกันหรือมีข้อมูลเยอะแยะว่าโปรตีนมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ย้ำอีกครั้งครับคำนี้ชัดเจนโปรตีนมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก
ค่ะ
แต่ไม่ได้แปลว่าโปรตีนเป็นตัวกำหนดเลยว่าให้น้ำหนักลง
อืม
เอาง่ายๆครับเราไม่ต้องกินโปรตีนเลยก็ได้เราลดอาหารเราลงครึ่งหนึ่งเนี่ยน้ำหนักเราลงทันที ขออนุญาตยกตัวอย่างถ้าใครทันเหตุการณ์นี้นะครับ ตอนที่นักฟุตบอลทีมหมูป่าเขาติดอยู่ในถ้ำที่เชียงรายเนี่ย เขาไม่มีอะไรกินนอกจากน้ำเปล่าในถ้ำพอออกจากถ้ำได้หลังจากติดอยู่10 กว่าวันเนี่ยก็ผอมทุกคนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาหารการกินเราอุดมสมบูรณ์มากโอกาสที่เราจะลดน้ำหนักมันจะยาก งั้นถ้าเราลดอาหารลงสักนิดนึงแล้วมีโปรตีนช่วยอันนี้มันก็จะทำให้ง่ายขึ้นครับ
อ๋อ โปรตีนจะช่วยทำให้การลดน้ำหนักง่ายขึ้น
ใช่ครับไม่ได้ว่าเป็นตัวบังคับให้น้ำหนักลงได้ตามใจเรา
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์